นี้เราจะมาทำ vlog ก่อนที่จะไปกรุงเทพทั้งหมด 5 วันนะคะ มูลราคานะคะ เริ่มต้นที่บาทหนึ่งโอ้โห คือตายดีไม่เหม็น ไม่ เอาดีๆ ไม่เหม็น เอาดีๆ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก่อนเลยอย่างแรก เพราะว่าแบบ <sighs> จะเก็บของก่อน เก็บห้องก่อน ล้างตู้เย็นก่อน หรือยังไงอะไรก่อน ตอนนี้ก็คือตีกันในหัวว่าฉันควรทำอะไรก่อน มาพบกับช่อง Faii Story กันอีกแล้วนะคะ ก็ตามชื่อคลิปเลยนะคะทุกคนวันนี้เราจะมาทำ vlog ก่อนที่จะไปกรุงเทพทั้งหมด 5 วันนะคะว่า 5 วันก่อนที่เราจะเตรียมตัวไปเนี่ยเราทำอะไรกันบ้างนะคะทุกคน
ทำไมอ่ะลูก ดู ก็เป็นซะแบบนี้นะ ดูมันดูมัน
วันนี้คลิปเสียงแบบฝนอาจจะดังนิดนึงเพราะว่าวันที่ถ่ายก็คือฝนคือตกหนักมากนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือซักผ้าแล้วนะคะ ก็คือจริงๆเราเหลือซักผ้าก็คือ โละนี้แหละทุกคนแล้วก็มีซักตุ๊กตาทั้งหมด4ตัว เป็น4ตัวที่เราจะเอาไปนะคะ ทุกคนก็จะมีแบบ
น้องแครอทน้องทูทูน้องทีทีน้องมิมี่
นี่นะคะ ทุกคนก็4ตัวคือมีชื่อหมดแล้ว แต่ว่าน้องแครอทก็คือชื่อแครอทนะคะ เพราะว่าน้องเป็นแครอท
อะไรปี หิวเปล่าว่าทำไมตัวเลอะงั้นนะ คือมันแบบหายบ่อยฝ้ายก็เลยซื้ออันนี้มาให้อ่ะ เป็นแบบ AirTag เวลาติดตามตัวนะคะ แต่ว่า ฝ้ายอ่ะไม่ได้เชื่อมแอปกับโทรศัพท์ฝ้ายฝ้ายเชื่อมกับโทรศัพท์พี่นะคะ เพราะว่าเหมือนเชื่อมได้แค่เครื่องเดียวทุกคนมั้งนะ ก็เลยเชื่อมของพี่ไว้นะคะ โหโค202 บาท แมวหิว1อัตรานะคะ ปีไปไหนอะ ปี เราจะต้องเทอาหารให้น้องนะคะ มันร้องมันไม่อิ่ม ปีไม่อิ่ม มา ดู กินเข้าไป คือมันเป็นแมวที่แบบ ต้องจับมาไว้ตรงถาดตลอดเพราะว่ามันไม่เดินมากินนะคะ มันเป็นไร คือบางทีอ่ะในถาดมันก็ไม่กิน แบบมีเม็ดอยู่มันก็ไม่กินใช่ไหม แล้วก็เลยจะต้องเทเม็ด สักนิดนึงอ่ะ แล้วมันก็จะกิน ใช่ค่ะ มันเป็นแมวที่แบบ อะไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ ดูมัน ตามนั้นนะคะทุกคน
เอ้ย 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 นอนซะแล้วหลับตาไม่สิกันไม่เจอบ้านนอนไปกินด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝนตกแล้วมันชอบมันนอนอะแล้วกล้องเป็นไรไม่ค่อยโฟกัส
ฉายา ปีไม่เต็มใช่ไหม ปีไม่เต็มใช่ไหมปีไม่เต็ม หลับหลับหลับ อันนี้คือเราจะเอาเสื้อผ้ามาซักนะคะคือแบบมันเป็นคราบเราก็เลยแบบ ต้องซักมือนิดหน่อยคือจะบอกว่าประตูเราเป็นประตูไม้เนี่ยแล้วแบบเวลาฝนตกอะ เปิดยากมากเราก็เลยต้องแบบโป๊กๆอย่างนี้ใช่ไหม แบบนะ เราไม่สามารถ ได้มาแล้วกระมังกับผงซักฟอกนะคะทุกคนถ้าถามว่าทำไมไม่ซักกับเครื่องนะคะเพราะว่ามันไม่ออกเราต้องแบบมานั่งขัดนะคะอย่างนี้ แบบนี้เลยแต่ว่าอบน่าจะอบกับเครื่องซักผ้านะ พาไปซื้อไดฟุกุอันนี้มาทุกคน ตอนผมใกล้จะแห้งแล้วนะคะทุกคนเราก็มาใช้เซรั่มกัน เป็นเซรั่มผมนะคะทุกคนนี่ แบบนี้เลย สองสามสามปั๊มนะคะ กลิ่นหอมมาก หอมมากจริง ใช้รูปแบบตรงปลายๆผมแล้วก็ โคนๆหน่อยก็จะชอบรูปตรงโคนๆด้วย กลิ่นหอมนะทุกคน ก็ตอนนี้ก็ประมาณ2 โมงแล้วก็รู้สึกว่า ยังไม่มีอะไรให้ทำนะคะ ก็ใช้ชีวิต ดูหนังเล่น TikTok ไปเรื่อยๆนะคะก็ไปซื้อหัวไชเท้ามานะคะทุกคน ที่อยากกิน เฮ้ย อันอะไร โอ้ย ดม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  วันนี้เราจะไปทำ ซุป หัวไชเท้ากัน ซุปหัวไชเท้าให้พี่เตยกิน ทำกิน เนี่ย มันดมหากลิ่นเว้ยทุกคน ทำไมอ่ะงงอ่ะ คือเราแบบ หรือว่า ตัวเล็กเป็นไรปะวะ กินสิ เออกิน ทุกคนคือเราเพิ่งเทนะอันเนี้ยแล้วแบบพอวางไว้สักพักนึงอ่ะแบบพอมันกินเสร็จแล้ววางไว้สักพักนึงมันก็จะไม่กินแล้วแล้วแบบมันเหมือนมันจะให้เราเทใหม่อ่ะเออทุกคนงงมากมันเป็นไรอ่ะ เหมือนได้ปีเลยเป็นอะไรกันอะ ไป อะไรกัน นี่ไม่ใช่ขี้มูกนะคะ เมื่อกี้มัดยางแล้วฟ้าไทยกระเด็นละแรงมาก มันกระเด็นเกือบเข้าจมูกเลยดูดิ เราต้มน้ำซุปอยู่นะคะทุกคนแล้วก็ ระหว่างรอเดี๋ยวเราก็จะไป หั่นหัวไชเท้านะคะ แล้วมันต้องหนาไหมเนี่ย นี่ เขาหั่นแบบนี้นะทุกคน แล้วนี่หัวไชเท้านะคะ อันนี้มาม่ารสชีส อันนี้มาม่ารสเผ็ดนะคะทุกคน ก็คือตอนนี้เสร็จหมดแล้วนะคะ แล้วก็รอพี่กลับมาแล้วก็กินข้าวนะคะทุกคน แล้วก็ day 5น่าจะไม่มีอะไรแล้ว หรือว่ามีอะไร คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ day 5ก็จบแค่นี้นะคะ ก็ไปเจอกันพรุ่งนี้ day 4นะคะ เร็วมาก สวัสดี day 4ค่ะทุกคน เพิ่งตื่น ตอนนี้เวลา 7:30ง่วงจริง เอาของก่อน แล้วพี่เตยเขาไม่ปิดพัดลมนะ เขาไม่ปิดพัดลมด้วย หน้าตาสดใสค่ะวันนี้ ตัวเล็กมันทิ้งหนวดให้เรา ดูสิ เจอแล้วครับ เปลี่ยนน้ำมาเดี๋ยว เปลี่ยนน้ำให้ โย้ย น้ำ แล้วปิดไปไหนเนี่ย หลังตู้ ทุกคนเรามูฟเร็วมากเราตื่นเร็วมาก เอ้ยปีหลับนี่หว่า หลับนี่นะ เป๋ ไว้หลับ ใช่บล็อก ทำบล็อก
บล็อกบล็อกก็เหรอ
ใช่บล็อกบล็อก ไม่
คุณไม่ละอายใจบ้างเลย ถึงกล้าตามมาถึง
ฉันได้ค้นพบว่าดีเท่าไร ก็มืดอยู่ฉันได้
ฉันถึงไม่อยากอายที่ยังไม่ได้ทำหน้าที่ที่คุณพ่อคุณทำ
มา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  ชูอิมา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 
ฉันจะให้ความอบ
นะ
หน้าบวมมากเลยดูดิ เมื่อวานกินมาม่าแน่เลยใช่ไหม มึงบอกว่าถ้ากินโซเดียมเยอะแล้วมันจะ
ใช่ เพราะฉะนั้นต้องกิน
มาม่าอีกเย็นเนี่ยซื้อให้ด้วย ซื้อหัวไชเท้ามาอีก
จริงจริงจังหรือจริงใจ
จริงจัง
โอ๊ย ใครวะเนี่ย
อยากรักเธอแบบ Y2
Y2K
ครอบครัวแตกแยก
ประมูลราคานะคะ เริ่มต้นที่บาทหนึ่ง
โอนไม่ได้หรอก10 ล้าน
เริ่มต้นที่เสียง
เริ่มต้นที่เปียกหนึ่งซองค่ะ
ใช่ ดูมัน อะไรอ่ะ มามามา มานี่มามา คือมุกมันหย่อนอย่างเงี้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ มา แป๊บนึงนะทุกคน อึ๊บโอ้มาเนี่ย ตัวใหญ่เกิน โอ้ยหิวหรือเปล่า ไปหาปลาคอปีกัน ไอปีมันทำหายอีกแล้ว
เสียงให้ฟังแล้วลองฟังแล้วลองหาดูดิว่ามันอยู่ไหน
อ่ะไม่เจอหาไม่เจอ
ฟังเสียง
ไม่ได้ยินอ่ะ โอ้ยยุงกัด
เถิดไปตรงนี้
ไม่ได้ยินอ่ะ ไม่ได้ยินเลย
ดีไหม
ได้ยิน
อ่ะแต่ท้ายอยู่
นี่ไง
ไหน อ่ะลองดูดิอยู่ไหน
นี่ไง
ถ่ายเรียง หยิบดิ
นี่ ใครจะหยิบ
นี่ก็หยิบดิ
หยิบยืม
คว่ำลงไปเถอะ
มันหลุดง่ายจัง
ดูดิ
แต่ว่าครั้งที่แล้วที่พี่เตยหาเจอมันหลุดแบบนี้ปะ
เออหลุดนี้แหละ
เออทำไมวะหรืออันนี้มันหลวมเหรอ
แม่จะโดนบีบมาละมาละ ตัวต้นเรื่อง
พอไปเต็มปะวะ มาแล้ว ไม่นะจับแป้งแล้วไปเข้าบ้านจ้าข้าวก็ไม่กินวันนี้
ชวนใครเข้าบ้าน
ชวนปี ขนฟูน่ะอันนี้เรามาซื้อเขียงนะคะทุกคนเพราะว่าเขียงที่บ้านหักแต่มันก็ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กมากนะก็เก้าเนี่ย เรากำลังจะไปซื้อของ มาทำกินเย็นนี้นะคะ ร้านไกลมากค่ะสินค้าใหญ่อยู่นู่น ร้านอยู่นี่ค่ะ
อาหารเย็นของเรา ก๋วยเตี๋ยวใส่ไข่ เอ้ยเส้นเล็กใส่ไข่ ก็นี่อันนี้ของพี่เรา มาม่าอีกแล้ว
ก่อนเฮียมารู้ป่ะว่าทุกคนกำลังแบบนอนเป็นปังกระตาย บางทีโดนโซฟาบุก
คนไม่นอนค่ะ 5:40
ดูตาดี
ช่วยด้วย อ๋อแบบน้ำง่วง พรุ่งนี้นะคะ เราต้องตื่นมาตั้งแต่6 โมงเพื่อที่จะมาทำกับข้าวนะคะทุกคน เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ Day 3 โมง42ทุกคน ตื่นสาย เดี๋ยววันนี้ทำกับข้าวต้องตื่น6 โมง แต่ตอนนี้6:42โอ้โห สุดยอด เก็บกะเพรากันจ้า ทำอะไรนะ
วันนี้จะทำผัดผัก
กับ
กับอะไรวะไปขี้ก็ไปขี้ ยืนซีดซัด ขี้ไป เข้าไหม
ไม่เข้า ติดตามไปโอลิมปิกได้
สุกแต่ไม่กรอบ
อะไรนะ
สุกแต่ไม่กรอบ
สุกแต่ไม่กรอบ มาก กรอบ
ไม่กินทอดใหม่
กรอบนอกไม่สุกไหม เราจะใช้ให้ปั่นกระเทียม ขออนุญาตนั่งเอาเขาขึ้นมาเลยทุกคนเพราะว่า เมื่อย ดูอะไรดีเขาอยากฟังเรื่องผีอ่ะ มีอะไรน่าฟังมั่ง เฮ้ยหนูฟังแม่บ้านออนไลน์แล้วนะสนุก สนุกอ่ะ The Ghost มีอะไรให้ดูบ้าง บ้านชานเมืองอุ้ย ชานเมือง ชานเมืองบ้านชานเมืองค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้เสียงดังฟังชัดดีจังเลยคุณอีฟโทรศัพท์มาจาก
บ้านเช่าที่ถูกก็จะเช่าแต่ถ้ามีบ้าน
เหมือนเพิ่งเข้าบ้านเนาะ
เออเดี๋ยวค่อยขาย
มือสองที่เราซื้อได้ราคาเราจับต้องได้เราก็จะซื้อเลย
เต็มปะวะ
ทีเนี้
คนต้องได้เห็นภาพนี้
ยก็เลยเริ่มหา location กันว่า เรามีธุรกิจกันอยู่ตรงนี้ เราก็จะหาบ้านที่มันอยู่ใกล้ๆกับธุรกิจเพื่อที่จะ
จะเป็นลูกน้องที่เต็ม
ไอปีไม่เต็ม
สะดวกในการเดินทางของเรา หนูว่าหนูชอบหลังเนี้ย
ผัดไก่กัน
เอาหัวบดใช่
หนูจะทำเรื่องซื้อรอแล้วเดี๋ยวอย่างอื่นเราค่อยว่ากัน ไม่ถึง20พี่ไม่ถึง 20 นาทีอะค่ะพี่แจ็คหนูทำสัญญา
อันนี้ยังไม่เกิดหรอ
ไม่รู้อะ
กันเสร็จแล้ว
เนี่ยแหละดูหนังดูแม่
แล้วพี่เจ้าของบ้านเขาก็ไปเลยนะเขาก็บอกว่าเนี่ยน้องไม่ดูห้องข้างบนหรอบอกไม่
ไม่เกี่ยวเลย
เราก็เลยบอกว่าก็ ตู้เย็นเครื่องซักผ้า
ให้กล้องดูไหม
ห้องครัว built-in ต่อเติมครบปั๊มน้ำครบ
ว้าน่ากินเลย ข้าวเช้าตอน 11 โมง เราจะ ขี่รถเอากล่องอันนี้ไปให้พี่เตยนะคะ ไปกันเลยจ้า บ๊ายบาย ร้อนมากทุกคนแบบ เหมือนโดนเผาอะร้อนมาก เนี่ยค่ะอุ้ยที่ใส่เสื้อกันหนาวไม่ได้หนาวเลยทุกคนกันแดดนะคะ แต่ว่าเพิ่งมาถึงบ้านเมื่อกี้ก็เลยแบบ นี่เรามาแมคโครเล็กเอ้ย
โลตัส แล้วโค
โลตัสเล็กนะคะ เพราะว่าเราจะมาหาซื้อของกัน ก็ไปดูนะคะว่าวันนี้เราจะได้อะไรบ้าง
ไม่ใช่มันดูแชมพูนะ
สีแดง นี่ไงฟื้นบำรุงผมแห้งกร้าน
ไม่ของอะไร
ให้เรากับนุ่มเงางาม ใช้ตอนไหนวะ
สีม่วงก็หอมนะแม่พี่ใช้หอมมาก ที่เป็นซองเล็ก
อ๋อ อ๋อ
คือมันใส่ในปริมาณที่น้อย
แสดงว่าดาวนี้หอมหมดเลยดิ
อันนี้พี่ก็ใช้เคยใช้หอม น้ำมันหนืด
อ๋อใช่ใช่
มันหอม มันสามารถใส่เม็ดเดียวแล้วมันก็หอมได้แต่อันอื่นมันต้องใส่เยอะ เนี่ย120 20กว่าบาทเองเอาไหมเอาไหน ไอ้169มันก็แพง สองชิ้น199อุ้ยแสดงว่าสอง
อุ้ยสองชิ้นถูกกว่า
480 1.1 290 2 2
อันนี้ก็คือของที่ซื้อไปทั้งหมดนะคะ สีถุงใหญ่ๆ อันยองเดย์2ค่ะทุกคน กำลังแบกตุ๊กตาไปซักนะคะ ตอนนี้เวลา 8:30 วันนี้คือตื่นมาแล้วสดชื่นมาก เพราะว่าเมื่อวานนอนประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะคะ ก็คือไม่ได้นอน 3 ทุ่มครึ่งคือแบบ นานมากก็แต่แบบเป็นเทอมนะคะ คือเมื่อวานคือ ง่วงจริงก็เลย 3 ทุ่มครึ่ง ตอนนี้กำลังเอาตุ๊กตามาซักนะคะทุกคน คือวันนี้แบบฝนตกแต่เช้าเลย ก็ไม่รู้ว่าฝนจะตกทั้งวันไหมนะคะ ก็เลย <laughs> รีบซักดีกว่า สองตัวก็เต็มแล้วนะเนี่ย อันนี้ทู่ๆกับน้องแครอทนะตื่นเลย ตื่นเลยอ่ะปีอ๋อแล้วดูมันนอน ดูมันนอน ทำไมปีไม่ไปนอนข้างบนล่ะลูก สวัสดีตอนเย็นจ้า วันนี้ตอนเย็นเสนอ เมนูชื่อว่า วุ้นเส้นผัดไข่นะคะ วันนี้คือแบบถ่ายตอนเช้าใช่ไหม แล้วก็ซักผ้าแล้วคือหายไปเลย เพราะว่านอนอ่อมนะคะ ไม่มีอะไรทำ ตกเย็นมาแล้วก็เลยจะมา วุ้นเส้นผัดไข่ อันนี้เป็นวุ้นเส้นของเราดู คือเราบอกพี่ว่าเราอะอยากกินตำวุ้นเส้น เอ้ยตำเส้นเล็กใช่ไหม แล้วดูพี่เราซื้อมาให้ เป็นเส้นเล็กใหญ่มาก ถุงใหญ่มาก นี่คือหน้าตา เส้นเล็กผัดไข่ ขอไปกินก่อนนะคะทุกคน
เอาดีๆ ไม่เหม็น
บอกเหม็นไหม
ไม่
เอาดีๆเอาดีๆ
ไม่เหม็น ไม่เหม็น
คุยกับพี่แมนครูบักเหม็นทำไม
ไม่เหม็น ก็พี่เตยดมใกล้ไอ้ปี ทุกคนที่เราปากมันเหม็นเขาไม่เชื่อ
ปากเหม็นไหม
ไม่เหม็น
เอาดี
ไม่เหม็น ค่ะไอปีกลัวอันนี้ค่ะ มันไม่เต็มค่ะปีน่ะ ปีมันไม่เต็มค่ะ
เห็นเงาเว้ย
อุ้ยตรงนี้มันสะท้อนแสงเลยทุกคน
ทุกคนรู้แต่ฝ้ายไม่รู้อะ
ปี มานี่มาลูกมา โอ้ยมา เอาไปไหนอะ ไหนมา อะไรอ่ะ ดูมัน โอ้หูเย็นมากเลยลูก เล็ก มา ทุ่งทุ่งทุ่งซอฮูเหรอ
อุ้ยหน้าคนบวมอ่ะเอ้ยตาแดงอะ
ฮ่าฮ่า แกเป็นใคร ขานี่คือถีบ เอา จะได้ไปขู่น้อง เอา
บอกกินด้วยได้ไหมล่ะ
ตัวเล็กแกมันจะมากินของน้องทำไมเล่า ของตัวเองก็มี
เอาแล้วมันก็ปล่อยกล้องไว้กับกู ทั้งนั้น
ถ้าลุกไปนี่กล้องว่างเลยนะ ว้าว ไปละ
ไปไหนอะ
หนุนจนแข็งเอา
เอา
ทุกคนเห็นปีไหมอยู่นู่น เมื่อวานเขาซื้อยามาให้เราค่ะ อันนี้เป็นยาที่แบบเราจะเอาไปกรุงเทพนะคะ ก็จะมีเป็น พาราแล้วก็ พลาสเตอร์ยาคือแบบ ลายน่ารักมากเลย มันเป็นลายแบบอย่างเงี้ย ดูดิ แล้วก็มีอันนี้ อู้ฟ้าร้องทุกคนฝนตก ลายนี้น่ารักมาก เป็นที่แปะนะคะ เวลาป่วย แบบถ้าฝ้ายป่วยฝ้ายก็จะแปะ ก็ยาวัดปูดนี่จะเป็นสีแบบนี้ สีแบบนี้ ก็อย่างแรกเลยที่เราจะทำก็คือ ซักผ้าค่ะ ซักกระเป๋านะเป็นพวกแบบกระเป๋าแบบ กระเป๋า นี่ กระเป๋าอันนี้ แล้วก็กระเป๋าสะพาย ข้าง feel เหมือนกระเป๋าเคียงอะแล้วก็พี่ฝากซักผ้าขนหนูนะคะ เราก็จะไปซักด้วยคือแบบ นั่งอยู่หน้ากระจกมาประมาณ10 กว่านาทีละ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก่อนเลยอย่างแรก เพราะว่าแบบ จะเก็บของก่อน เก็บห้องก่อน ล้างตู้เย็นก่อน หรือยังไงอะไรก่อน ตอนนี้ก็คือตีกันในหัวว่าฉันควรทำอะไรก่อน เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอ เก็บ ของที่อยู่บนโต๊ะแล้วก็โต๊ะนี้ก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าจะได้เก็บกวาดห้องอะไรให้พี่เตยนะคะ ไปเก็บของส่วนที่มันเป็นของเราก่อนนะคะ เก็บของกัน เก็บของก่อนเราจะต้องเก็บของก่อนนะจ๊ะ ก็ ของที่อยู่ในห้องเจเตยนะคะ ใช่ อันนี้ของในห้องเจเตยทั้งหมดเลยที่เป็นของเรา มีแก้วน้ำด้วย อันนี้เป็นแก้วน้ำตั้งแต่แบบ ครูให้ครูแจกตอนปัจฉิมนะทุกคนนี่ อันนี้ฝาเราไปซื้อมานะคะนี่เป็นหมอนกับหมอนข้างนะทุกคน ตอนนี้เรามาซื้อถุงดำเพื่อที่จะเอาไปครอบของกันนะคะทุกคน เก็บเสื้อกัน นี่ ซุ่ม ซุ่ม ตอนนี้เขากำลังประดิษฐ์นะคะ เพื่อที่จะเอามาคุมกับตู้เย็นเพราะว่าฝนตกหนักมาก
อันนี้คือมานั่งล้างเงาะกันนะคะทุกคนเพื่อที่จะเอาไปให้ลุงแล้วก็เอาไปให้ป้าเจ้าของหอนะคะ คือเงาะเนี่ยเราเก็บไว้ตอนเย็นนั่นแหละค่ะทุกคนแล้วก็เก็บเสร็จก็มาแพ็คของกันนะคะทุกคนคือแบบเก็บตอนฝนตกอะคิดดูดิ อันนี้คือของทั้งหมดนะคะทุกคนคือเยอะมาก
ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนกับคลิป 5 วันก่อนไปกรุงเทพแล้ว วันนี้ก็คือวันที่เราไปกรุงเทพค่ะดู ของแบบ เต็มหลังรถเลยดูดิ คือแบบที่ใส่ถุงดำไม่ใช่อะไรเพราะว่าฝนตก ตามนั้นนะคะทุกคนก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ก็เดี๋ยวไปเจอกับบล็อก เข้าหอนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ